สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณ Kru Tangmo จะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์ค่ะ การผันวรรณยุกต์จะยากหรือง่าย มีหน้าตาเป็นยังไง วันนี้คุณครูจะมาอธิบายให้เด็กๆฟัง ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจให้เปิดคลิปนี้ซ้ำๆ 2-3 รอบนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ เรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่า รูปวรรณยุกต์มีทั้งหมดกี่รูป เก่งมากๆเลยค่ะ รูปวรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 รูป เรามาดูกันเลยค่ะ อ่านไปพร้อมๆกันนะ รูปแรกอะไรคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา เก่งมากเลยค่ะ รูปวรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 รูป ได้แก่ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาเรามาทบทวนในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์ค่ะ มีทั้งหมดกี่เสียงคะเด็กๆ จำได้หรือเปล่า เก่งมากๆเลยค่ะ มีทั้งหมด 5 เสียงนะคะ ได้แก่เสียงอะไรบ้างคะ มาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานั่นเองค่ะ เด็กๆคะ รูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ รูปวรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 เสียง และ ขออภัยค่ะ รูปวรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 รูปนะคะ ส่วนเสียงวรรณยุกต์มีทั้งหมด 5 เสียง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปผันนะคะ เราก็ต้องมาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ ต่อมาเรามาทบทวนกันในเรื่องของอักษรกลางค่ะ เด็กๆ อักษรกลางยังจำได้ไหมว่ามีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมด 9 ตัวได้แก่อะไรบ้างคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งก็คืออะไรคะกอไก่ จอจานดอชดา ตอปันตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง อักษรกลางผันทั้งหมดได้ 5 เสียงนะคะ ก็ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา เอาง่ายๆเลยนะคะ อักษรกลาง สามารถผันได้ครบทุก 5 เสียงเลย นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของตัวอย่างนะคะคำที่คุณครูได้ยกมาให้เด็กๆค่ะแล้วก็จะมีเสียงวรรณยุกต์ก็คือฝั่งนี้นะคะเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวาค่ะคำแรกนะคะเรามาผันไปพร้อมๆกันเลยค่ะกา กา ก้า กากา กา กา ก้า กากา คำว่าแจค่ะแจ แจ แจ้ แจ๊ แจ๋ คำว่าดีค่ะ ดี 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 ปา ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า คำว่าตาค่ะ ตา ตา ต้า ตา ตา เรามาดูอักษรเสียงสูงกันต่อเลยค่ะอักษรสูงมีตัวอะไรบ้างคะเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ขอไข่ขอขวดฉอชิงถอฐานทอถุงผอพึ่งฝอฝาสอสลาสอฤษีสอเสือหอหีบผันได้ทั้งหมด3เสียงคือเสียงเอกเสียงโท และเสียงจัตวาอักษรเสียงสูงก็คือพยัญชนะเหล่านี้นะคะเมื่อสะกดด้วยเสียงจัตวานะคะจะไม่ขึ้นเป็นรูปวรรณยุกต์นะคะ เด็กๆอาจจะงงนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะไปดูตารางผันกันนะคะก็คืออักษรพวกนี้นะคะเมื่อนำไปใส่ในเสียงของจัตวานะคะเรานะคะไม่ต้องเขียนเป็นรูปวรรณยุกต์นะคะก็คือเราไม่ต้องเขียนรูปวรรณยุกต์เป็นรูปวรรณยุกต์จัตวาก็คือแบบนี้นะคะไม่ต้องเขียนนะคะเด็กๆเพราะว่าเสียงจัตวาเนี่ยก็เป็นเสียงสูงอยู่แล้วนะคะดังนั้นนะคะการที่เรานะคะไม่ใส่รูปวรรณยุกต์เข้าไปเนี่ย ก็เพราะว่าอักษรเขาเนี่ยเป็นอักษรเสียงสูงอยู่แล้วนะคะแถมเสียงจัตวาเนี่ยก็ยังเป็นเสียงสูงอีกด้วยนะคะ เรามาดูการผันอักษรสูงกันค่ะเด็กๆคุณครูก็จะ มีคำมาให้นะคะแล้วก็เสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวาเลยค่ะเมื่อกี้นะคะกฎเขาว่ายังไงนะคะผันได้3เสียงคือเสียงเอกเสียงโทและ เสียงจัตวานั่นเอง คำแรกเลย ขา ขา ข้า ขา เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำว่าขาคำนี้นะคะไม่ปรากฏเสียงจัตวาเลยนะคะก็เพราะว่าขอไข่นะคะเป็นอักษรเสียงสูงนะคะแล้วเสียงจัตวาเนี่ยก็ยังเป็นอักษรเสียงสูงอีกด้วยดังนั้นเมื่อนำมาใส่ในผันในตารางแล้วนะคะก็จะไม่ปรากฏอะไรคะเด็กๆไม่ปรากฏรูปวรรณยุกต์นั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะต่อมาคำว่าแหค่ะ แห แห่ แห่ แห เป็นยังไงคะไม่ปรากฏเสียงจัตวานั่นเองนะคะ แต่อยู่ในช่องจัตวานะคะ ต่อมาคำว่าสีค่ะ สี ซี่ สี กฎเขาว่ายังไงนะคะผันได้แค่3เสียงก็คือได้แค่เสียงเอกเสียงโทและเสียงจัตวานะคะจำไว้ให้ดีนะคะเด็กๆอักษรเสียงสูงผันได้แค่3เสียงก็คืออักษรเสียงเอก ขออภัยค่ะ รูปวรรณยุกต์นะคะเสียงวรรณยุกต์เสียงเอกเสียงโทและเสียงจัตวาค่ะ ต่อมาอักษรต่ำค่ะได้แก่ตัวอะไรบ้างคะคือคอควายคอคนคอละคังงองูชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอหญิงทอผู้เฒ่า ขออภัยค่ะอะไรคะทอนางมณโฑทอผู้เฒ่านอเนนทอทหารทอธงนอหนูพอพานฟอฟัน พอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนลอจุฬาและฮอนคูก อักษรต่ำมีกฎด้วยค่ะว่าอักษรนะคะอักษรต่ำผันได้แค่เพียง3เสียงคือเสียงสามัญเสียงโท และเสียงตรี รูปและเสียงวรรณยุกต์จะไม่ตรงกัน เด็กๆนะคะก็จะงงใช่ไหมคะว่าเขานะคะไม่ตรงกันยังไงนะเรามาดูหน้าถัดไปเลยนะคะที่เป็นหน้าตารางการผันวรรณยุกต์ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาการผันวรรณยุกต์ของเรานะคะการผันอักษรต่ำนะคะ คุณครูก็จะมีคำมาให้เด็กๆนะคะในแนวนี้นะ แล้วก็จะมีเสียงวรรณยุกต์ให้ก็คือเสียงสามัญเอกโทตรีจัตวาค่ะกฎเขาว่ายังไงนะคะผันได้แค่3เสียงคือผันได้แค่เสียงสามัญ เสียงโทและเสียงตรีเท่านั้นนะอักษรต่ำนะคะ เรามาอ่านคำแรกค่ะคาเสียงสามัญก็คือคา ค่า ค้าเด็กๆเห็นไหมคะเมื่อกี้ กฎเขาว่ายังไงอีกนะคะรูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกันเด็กๆเห็นไหมคะสังเกตไหมคะ รูปวรรณยุกต์เอกนะคะแต่เสียงเป็นโท รูปวรรณยุกต์โท แต่เสียงเป็นตรีนะคะก็เพราะว่านะคะพยัญชนะต้นของเรานะคะเป็นอักษรเสียงต่ำค่ะเมื่อนำมาผันนะคะเมื่อนำเข้าเขาเนี่ยมาผันนะคะ ก็เข้ากฎเขาเลยค่ะว่าผันได้แค่3เสียงก็คือเสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรีค่ะรูปและเสียงวรรณยุกต์จะไม่ตรงกันนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาเป็นอักษรเสียงต่ำหรืออักษรต่ำนั่นเองค่ะต่อมาคำว่าเทค่ะ เสียงสามัญเป็นเท แถ แท้ แท่ แท้นะคะ แท่นะคะ เด็กๆคำนี้แท่นะ แล้วคำนี้ก็เป็นแท้ เด็กๆสังเกตอะไรไหมคะ รูปวรรณยุกต์เป็นเอก เสียงเป็นโท รูปวรรณยุกต์เป็นโท แต่เสียงเป็นตรีต่อมาคำว่าชีค่ะ ชี ชออีชี ชี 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 ชีนะคะ ชี ชี ชี้เป็นยังไงคะ คุณครูนะคะยังสะกดผิดเองเลย แบบนี้ก็ไม่ดีนะคะเด็กๆ อย่าทำตามนะคะ คุณครูนะคะจะวัดว่าเด็กๆเนี่ยได้ฟังกันหรือเปล่า หรือว่าได้สังเกตหรือเปล่าที่คุณครูอ่านผิดนะคะ ชี ชี่ ชี้ เห็นไหมคะ รูปวรรณยุกต์เป็นอะไรคะ เป็นรูปเอก เสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงโท เก่งมากๆเลยค่ะ คำว่าชี้ รูปวรรณยุกต์เป็นรูปโท เสียงเป็นรูปตรีนั่นเอง ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ กับอักษรต่ำนะคะ เป็นทุกตัวเลยนะคะ เด็กๆ เป็นทุกตัวอักษรเลยนะคะ ถ้าเรานะคะจะเปลี่ยนจากตรงนี้นะคะ เป็นตัวอื่นนะคะ เขาก็จะเป็นทุกตัวเลย เพราะว่าเขาคือกฎในการผันอักษรนะคะ ต่อมาอีกสองคำสุดท้ายคำว่าฟาค่ะ ฟา ฟ้า ฟ้าค่ะ รูปเป็นเอก เสียงเป็นโท รูปเป็นโท เสียงเป็นตรีคำว่านาค่ะ นา หน้า นา เป็นไงคะคำว่านา คำว่านานะคะ รูปเป็นอะไรคะเด็กๆ เอกค่ะ เสียงเป็นโท เสียงเป็นโทนะคะนี่นะ รูปเป็นโท เสียงเป็นตรีเก่งมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับการผันวรรณยุกต์นะคะสำหรับเด็กๆนะคะที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถกลับไปดูต้นคลิปได้เลยนะ
สรุปความรู้วันนี้ค่ะเด็กๆ ก็จะแบ่งเป็นอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำค่ะ เรามาดูที่อักษรกลางค่ะ เวลาผันได้ทั้งหมด 5 เสียงได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา เช่นคำว่า ตา ป่า ป้า ป๊า ป๋า อักษรสูงผันได้ทั้งหมด 3 เสียง นั่นก็คือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา คุณครูก็ได้นำตัวอย่างของคำว่าขานะคะ ขา ข้า ขา และอักษรต่ำผันได้ทั้งหมด 3 เสียง ซึ่งเสียงของเขาเนี่ยจะรูปไม่ตรงกับเสียงนะคะ ได้แก่คำว่า คา ข้า ค้า แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูได้มอบหมายให้ในวันนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะ